สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อยจะพามาทำกล้วยนึ่งงานะคะ เนื่องจากกล้วยที่เราได้มานะคะอ่าเรากินไม่ทันแล้วก็สุกงอมกันจนกิจะเกือบจะกินไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยจะพามาทำเป็นกล้วยนึ่งงาให้อ่ารับประทานได้นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เริ่มจากเราเอากล้วยมาปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็เลือกเอ่อกล้วยลูกที่ยังอ่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนที่ใช้ใช้ไม่ได้แล้วก็ส่วนที่เน่าแล้วเราก็ทิ้งไปนะคะ ค่ะ ก็จะปอกออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือส่วนที่ได้แล้วนะคะ เราก็เอามาขยำค่ะ มาขยำนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการเวลาเราปั่นนะคะ จะได้ช่วยทุ่นแรงเครื่องปั่นด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาใส่ในภาชนะปั่นเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาส่วนผสมมาเตรียมไว้ค่ะ ก็ได้แก่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแล้วแต่เราจะใส่นะคะอาชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็จะมีความหอมแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะปั่นออกมาแล้วก็จะได้มาเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอานำไปใส่ภาชนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็เราก็เอาใส่งาลงไปค่ะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ งานี้เราต้องคั่วก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้กล้วยกับงาเซ็ตตัวกันนะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมหม้อนะคะ ใส่ใบเตยลงไปในหม้อนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ภาชนะค่ะ ทำการนึ่งค่ะ สิบ นาทีนะคะ เตาที่แม่อ้อยใช้นึ่งก็คือเป็นเตาถ่านนะคะ จะได้หอมค่ะ เช็คดูค่ะ สิบ นาทีแล้ว ต่ออีกนิดนึงค่ะ ห้า นาที เสร็จแล้วก็ยกออกมาเลยค่ะ เอาออกมาจากภาชนะนะคะ แล้วก็มาพักไว้ประมาณ สิบ นาทีให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปเข้าในตู้เย็นอีก สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งกับเนื้อของกล้วยเซ็ตตัวกันนะคะ เอาเข้าในตู้เย็นก่อนนะคะ สิบ นาที ครบแล้วก็เอาออกมาค่ะ อ่า ได้แล้ว หน้าตาดูดีมากเลย น่าอร่อยนะคะ ลองชิมดูค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหนึบๆหน่อยนะคะ แต่รสชาติดีมากทีเดียวค่ะ หอมน้ำผึ้ง หอมงาค่ะ ผสมกับกล้วยก็จะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อร่อยมากเลย